สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hangout Presented by HIPKINGDOM นะครับ พาทุกคนมา Hangout กันกับร้าน Fallabella นั่นเองครับ เป็นไงรู้สึกไงกับบรรยากาศ Fallabella ครับ
ก็คงคิดว่าต้องมาอีกรอบนะ
บรรยากาศดีแล้วก็อย่างเพลงเพราะค่ะ
รู้สึกเป็นกันเองที่ที่ชอบที่สุดแล้วอ่ะรู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่อึดอัดดีอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้รุ่นใหญ่คนที่ชอบมือขวานะฮะอย่าง Micro นะครับเราเจาะลึกแล้วก็จัดให้เต็มที่แน่นอน ภายในร้านบรรยากาศนะฮะรวมถึงคนที่มาปาร์ตี้ hip hip แบบนี้จะเจ๋งแค่ไหนตามบีมาครับ สวัสดีนะครับคุณก๊อฟครับ ว่า Fallabella นี่มันเป็นที่มาแล้วมันแปลว่าอะไรครับ
Fallabella นี่จริงๆเป็นพันธุ์ม้าครับ เป็นพันธุ์ม้าแคระน่ารักน่ารัก
ฮะแล้วคอนเสิร์ตที่มาส่วนใหญ่จัดอีเวนต์กันเยอะมากที่นี่
เราพยายามจัดอีเวนท์ที่มันหลากหลาย เปลี่ยนบ้างวันนี้ก็รุ่นใหญ่หน่อย เดี๋ยวเราจะเริ่มทำให้วันพุธ มีอะไรเด่นๆแปลกๆขึ้น
วันพุธนี่ก็จะมาเหงื่อไหลใครย้อยได้เช่นกัน
เดี๋ยวจะมาเหงื่อไหลใครย้อยเหมือนกันครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้อยู่ด้านนอกของ Fallabella นะฮะที่เป็นอีกหนึ่งโซนนะครับที่เรียกว่า outdoor zone นะครับซึ่งมี live band อยู่ด้านหลังนี้นะฮะก็มีวงผลัดเปลี่ยนกันคืนนึงเนี่ยอาจจะ 3-4 วงด้วยกันนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมีทั้งแขกผู้มีเกียรติมาในงานรวมถึงวง Micro ด้วยครับ
จะเห็นฟ้าร้องฟ้าขนองนั้นมา จะทำยังไงยังไงก็ห้ามมันไม่อยู่ ก็ฝนทั้งนั้นแถมได้พายุร้าย จะเดินกันไปยังไงก็ยังไม่รู้ถ้าใจของคนแข็งแกร่งกันดี ก็คงพอมีทางที่จะสู้
นี่คอนเสิร์ตจาก Micro อยู่ด้านหลังผมนะฮะเรียกว่าเป็นวงหนึ่งวงที่เรียกว่าอมตะมหานิรันดร์การมากๆครับคุณผู้ชมไหนที่ชอบเราไปดูคอนเสิร์ตมันๆกันก่อนดีกว่าครับ เป็นไงฮะร็อกกันแบบเมามันขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ต้องติดตามอย่าลืมนะครับ กับ HIPKINGDOM คลิกไปดูได้ที่ www.hipkingdom.com นะฮะ ที่เรียกว่าเป็นเว็บไซต์มันๆที่อัปเดตความฮิตนะฮะ ที่ไหนฮิปเราจะพาไปฮิปถึงที่นั่นนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามดูกันได้ที่ tvwaiman.com นั่นเองนะครับ อย่าลืมคอนเซปต์คนไทยนะฮะ เที่ยวที่ไหนไปที่นั่นแต่หลักๆ เลยนะครับ เมาไม่ขับกลับแท็กซี่อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ วันนี้หมดเวลาของบีมสรันยูแล้วนะฮะมันกันต่อคอนเสิร์ตดีๆกับ Micro ดูซิว่าเขาจะอัปเดตอะไรผลงานดีๆของ Micro บ้างวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สาวๆเยอะจนบางทีตาลายกลับบ้านไปนี่ตื่นเช้ามาก็ยังนึกถึงนะฮะ ซึ่งคนที่นี่นี่ค่อนข้าง classy แล้วก็แต่งตัว high-end นิดหนึ่งนะครับ Micro นี่มีศิลปินกี่คนนะ
หลายคนค่ะ
แล้วคนที่ดังๆอ่ะที่แบบใช้มือขวาชื่ออะไรครับ
พี่หนุ่ม
เออ